ก็ถือว่าเป็นสนามที่เราไม่เคยเล่นนะครับ เรื่องของสภาพแสงเองตอนแรกก็มืดนะครับ พอเขาเปิดเต็มๆนี่ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าได้คุยกับฝ่ายจัดแล้วเขาต้องปรับปรุงเรื่องแสงอีกนะครับ ในเรื่องของการเล่นจริงๆเนี่ยเพราะว่ามันมืดไปทำให้เรื่องกระบวนการทางสายตาเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ในเรื่องตรงนี้ ส่วนนักกีฬาเองก็ต้องพยายามปรับให้ให้เร็วที่สุดครับ ก็เราจะเน้นเรื่องของความสมบูรณ์ของร่างกายเป็นหลักนะครับ ว่าในการเลือกผู้เล่นนะครับ เพราะแต่ละครั้งในการเล่นเนี่ยมันต้องใช้พลังงานสูง ใช้กำลังสูงมากในการเล่น ถ้าไม่สมบูรณ์จริงๆ โอกาสบาดเจ็บสูงมากนะครับ เรื่องที่สองก็คือทีมที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราฝึกซ้อมมาด้วยกันตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสสำหรับในการทดสอบนักกีฬาบางส่วน ที่จะต้องมาเสริมเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในทีมมากขึ้นครับผม